วันนี้ว่ากันด้วยเรื่องของปืน rare ที่โลกลืมนะครับ ก็คือเจ้าปืน KORD กระบอกนี้นั่นเองนะฮะ เป็นปืนที่ผมเล่นไปล่าสุดเนี่ยเมื่อเดือน 6 ปีนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือไม่เคยจับอีกเลยนะ น่าจะเล่นน้อยเป็นอันดับ 2 รองจากปืน SPAS เลยก็ว่าได้นะครับ และนอกจากจะเป็นปืนที่โลกลืมแล้วเนี่ย skin ที่ใส่อยู่ก็ยังเป็น skin rare อีกด้วยนะฮะ skin นี้ก็คือ KORD คอกโคแดเป็น skin ที่ได้มาตอน Booyah Pass season 2 เมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็หลังจากที่มาคราวนั้นน่ะ GM ยังไม่เคยเอากลับมาอีกเลยนะฮะ น่าจะเป็นเพราะมันเป็น skin Booyah Pass ด้วยแหละ
Okay.
สำหรับ skin นี้นะครับ นอกจากจะ rare แล้วก็ยังดีด้วยนะฮะ บวกลั่น1 reload 2ลบ magazine ลบ magazine เนี่ยไม่ค่อยเป็นไรนะครับ เพราะว่าปืนนี้ลูกกระสุนมันเยอะอยู่แล้ว ลบไปนิดนึงเนี่ยเราไม่ค่อยรู้สึกหรอก อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวไปทวนความทรงจำกันสักหน่อยนะฮะ กับปืน rare ที่โลกลืม แต่ว่า combo skill วันนี้ผมจะใส่เป็นเซตที่ไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ เพิ่งคิดได้เมื่อ กี้นี้เลย skill แรกเป็นลอล่าครับ เพิ่มความแม่นเมื่อ scope ยิง skill ที่ 2 เป็น DB เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่และความแม่นเมื่อยิงปืนขณะเคลื่อนที่ skill ที่ 3 เป็นลูน่าเพิ่มความลั่นให้ปืนฮะ และ skill ที่ 4 เป็นไคลอสเพิ่มการเจาะเกราะนั่นเอง ส่วนคู่หูก็เป็นนาคน้อยนะครับ จะได้เอาไว้เร่ง EP ให้ไคลอสพอใช้ ซึ่ง combo นี้นะครับหลักๆแล้วก็คือเพิ่มความแม่นให้กับปืน KORD นั่นแหละ เพราะว่า KORD เนี่ยเป็นปืนที่ดีดมากนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดผมยิงไปแล้วเคลื่อนที่ไปเนี่ย skill DB มันจะทำงานนะ ก็จะทำให้ปืนแม่นขึ้น แล้วก็ถ้าเปิด scope ยิงลอล่าก็จะทำงาน ก็จะแม่นขึ้นไปอีก อ่ะเดี๋ยวไปชมกันนะครับ ปืน rare โลกลืมในรอบครึ่งปี กลับมาใช้อีกทีจะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยครับ สำหรับปืนนี้นะครับ สาเหตุที่มัน rare เนี่ยก็เป็นเพราะว่ามันไม่ drop ตามพื้นทั่วไปนะฮะ เฮ้ย แล้วใครมาวิ่งผ่าน ใจเย็นพี่เพิ่งถึงพื้น มันไม่ drop ตามพื้นทั่วไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากเล่นเนี่ยต้องเอาเหรียญอะไปกดสุ่มจากในกล่องเหลืองนะครับ และโอกาสออกเนี่ยก็แล้วแต่ดวงเลย บางคนกดไปไม่กี่ทีก็ได้เลยนะฮะ
Okay.
เอาไม่ทันแจ็คกี้ โดนลูดล่วงซะแล้ว บางคนกดไปไม่กี่ทีก็ได้เลยนะฮะ แต่ว่าผมเคยกดสุ่มไป 5-6 พันเหรียญไม่ออกก็มีนะฮะ ก็เรียกได้ว่านอกจากแรแล้วยังเกลืออีกด้วย ใช่ไหมหนุ่ม หมวกแดงกับหมวกฟาง ไม่ต้องยิงกันเสียงมันดังเดี๋ยวพี่ยิงเองน้อง เปิดมาแจ็คกี้ก็ล่วงก่อนเลยแล้วใครจะช่วยเราฟาร์มเหรียญล่ะเนี่ย เดี๋ยวผมขอส่องไอ้ตัวที่เก็บแจ็คกี้เมื่อกี้ก่อน น่าจะอยู่ ฝั่งบ้านยาวนะครับ ไม่ใช่ฝั่งบ้านยาวสิฝั่งบ้าน3ชั้น ตรงที่เราอยู่เนี่ยบ้านยาวและใครมาลงตรงนี้ น้องมณีเกาะเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงบ่อนี้ ฮั่นแน่มีกระโดดเล่นชั้น2อย่างนั้นเหรอใจคอจะแคมป์ยาวไอ้คนนี้ อันนี้มันหมดแรงนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะเจอคนเล่นไปแคมป์ไปบ้างไม่มากก็น้อย มีนั่งส่องมีนั่งส่อง แต่ไม่นิ่งถ้านิ่งจะจัดให้สักเม็ด วันละแปะสองแปะน้องขอ1เม็ดพอนิ่งๆหน่อย แม่ขยันวิ่งเว้ย มันดีดหรือมันยังไงไอ้คนนี้ ได้ยินเสียงข้างล่าง เฮ้ย นิ่งๆหน่อยดิน้องขี้แตกแน่ๆ แล้วใครมาวิ่ง เอ้า ยังไงเนี่ยเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้น ลาก่อยนะน้องเจอกันชาติหน้า ทีนี้ก็เหลือไอ้ตัวฝั่งนี้ ฟื้นมายังเนี่ย ขี้แตกแน่แน่แน่ ตกลงขี้แตกยัง เจ๊บัตรฟ้าใบหนึ่งเฮ้ย มีเสียงมีเสียง มีเสียง มีเสียงเพื่อนไอ้ขี้แตก อยู่ข้างบนบ้านนี่หว่าผมก็คิดว่ามาจากหน้าบ้าน เอายังไงวัยรุ่นดวลไหม โผล่มาดิ เครื่องระเบิดทักทายก่อน อุ้ยไม่ถึง อยู่ชั้น2เอาแล้ว โดดอย่างนี้ จ้ำปูด จ้ำปูดเพื่อนไอ้ขี้แตกเมื่อกี้ แล้วแจ็คกี้เปิดใครเนี่ยวูบเลย แต่ว่าในกล่องนี้ไม่มีนะครับไอ้ปืน KORD เนี่ยกล่องอาวุธบูย่า GM ก็ไม่เอามาใส่ด้วยใจร้ายมาก
Nope.
ไอ้พวกสเปซกับพวกปืน KORD เนี่ยควรเอามาใส่นะ ใช่ไหมน้อง ขมิ้นน้อย ชื่อน่ารักเชียวขมิ้นน้อย เอาล่ะตอนนี้เรามีเหรียญอยู่ 1,900 นะครับเดี๋ยวผมจะลองสุ่มดู ไม่แน่เหรียญน้อยอาจจะได้ก็เป็นได้มาดูพร้อมกัน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ มาแล้ว อ้าว เดี๋ยว กล่องรีเมื่อกี้ปะโท อดเลย สุ่มใหม่เลยทีนี้ เมื่อกี้ผมได้แล้วว่าแล้วกดรับปุ๊บกล่องรีปั๊บได้ยิงยุงมาแทนอ่ะได้อีกรอบแล้ว โอเคเอ้าเดี๋ยว เหรียญไม่พอกดรับ300โอ้ชีวิต บุญมีแต่กรรมบัง2รอบเลยนะเนี่ย วันนี้รู้สึกดวงไม่เป็นใจจะให้เราเล่นปืนKORDเลยและใครมาโผล่ตรงนี้ นี่แน่ หัวแตกซาปั๊ปปี้ซิ่ง สวยน้อง กำลังต้องการเหรียญ คนอะไรซวยซ้ำซวยซ้อน มาคราวนี้ไม่ซวยแน่ ทันปะเนี่ย โอเค ทันอยู่ สุ่มได้ปืนแล้วก็ต้องกดรับให้ทันเวลาด้วยนะแม่ขั้นตอนเยอะจริง GM ยิงใครแจ็คกี้ มีคนหนอแถวนี้เมื่อกี้ไม่มีนี่หว่า จ้าเอ๋ ตรงนี้หรอ นี่แน่เปิดซิงก่อนเลย และใครมาแว้นรถ สวย ไม่ต้องพูด และนี่ก็คือปืนKORDคอกโคเดนะครับเป็นปืน rare ที่โลกลืม rare ทั้งปืน rare ทั้ง skin เลย ก็เรียกได้ว่ากลับมาเล่นในรอบครึ่งปีนะครับก็อย่างที่อธิบายไปนะฮะปืนเนี้ยมันไม่มี drop ตามพื้นถ้าเกิดเราอยากเล่นก็ต้องไปเก็บเหรียญมาสุ่มเอาจากในกล่องเหลืองนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ skin เนี้ยเป็นของที่ rare ไปแล้วนะฮะ rare มาได้เป็นเวลา1ปีกว่าๆก็คิดว่าไม่กลับมาหรอกใช่ไหมเพราะว่ามันเป็น skin ปืนใน Booyah Pass ถ้าเกิด GM เอากลับมานะบอกเลยเตรียมโดนบ่นแน่นอน และใครเขาดีดไปไหนอ๋อแจ็คกี้ดีดนี่หว่า นึกว่าใครมาตั้งดีดกลางทุ่ง อ่ะตามมาติดๆตอนนี้ปืนเราก็พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยววิธีเล่น combo นี้นะฮะก็คือถ้าเจอคนเนี่ยผมต้องกดนั่งยิงแล้วก็พยายามเดินหน้าไปด้วยนะครับเนี่ยอย่างตอนนี้เจอคนตู้แจ๊เราก็นั่งแล้วก็ เดินหน้ายิงเต็มพิกัดเป็นไง อย่างนิ่ง คือพอเรานั่งยิงและเคลื่อนที่ไปด้วยเนี่ย skill DB มันจะทำงานนะครับ ก็จะทำให้เป้ากระสุนเนี่ยมันนิ่งกว่าเดิมไม่ค่อยดีด แต่ถ้าเกิดว่านั่งไปด้วยเคลื่อนที่ไปด้วย แล้วก็เปิด scope ไปด้วยเนี่ย ก็จะนิ่งกว่าเดิมอีกนะฮะ แต่ก็ต้องดูสถานการณ์ด้วยนะครับว่ามุมศัตรูเนี่ยสามารถทำแบบนั้นได้หรือเปล่า ไม่ใช่แบบว่าเขาตึงจัดเลย แล้วเราไปนั่งเดินหน้าใส่เนี่ย หัวเราอ่ะอาจจะเดินแทน หัวโยกนะไม่อยู่กับที่ไอ้ นั่งยิง scope เดินหน้านี่ <laughs> ดูความนิ่งสักก้อนเป็นไง เฮ้ยใครมาลงตรงนี้2คน นี่ พี่เดินเลยไอ้น้อง เดิน scope จังหวะนี้ แลมโบ้เปิดโหมดเดินหน้ายิง ล่วงไปหนึ่ง ห้ามอยู่นิ่งนะครับ วิธีดูว่า combo เราติดหรือเปล่าก็คือต้องดูตรงไฟ skill ด้านล่างนะ
Okay.
ถ้าไฟลอล่ากับไฟ DB ติดเนี่ย แปลว่าเป้ามันจะนิ่ง นี่เจอคนปุ๊บเราก็สับยิงเดินหน้าไปด้วยแบบนี้นะฮะ เราอย่าไปกลัวปืนเรานี่สามารถเจาะทะลุทะลวงได้ทุกสิ่งอย่าง เจาะ ice wall ดีมาก แต่ยิงคนไม่ค่อยตาย กระสุนมันกระจาย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
แล้วมาเดินหน้ากลางทุ่งอย่างนี้ เจอพี่เปิดเป้าเดินใส่หน่อยไอ้น้อง นี่นั่ง scope ยิงเดินหน้าใส่ตับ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 ล่วง <laughs> เป็นไง combo แม่นคูณ2แม่นจริงแต่ก็ยิงยาก ต้องทั้งนั่งทั้งเดินทั้งเปิด scope นะครับ ถึงจะครบ combo
Okay.
ข้างหน้า3ตัว ตึงปะเนี่ย ไปไหนอะน้อง นั่งเดินยิง นั่งเดินยิง ไอวอลเหรอ นั่งเดินยิง นั่งเดินยิง เฮ้ย รอดได้ไง นี่แน่ คิดว่าจะหนีพ้นอย่างนั้นเหรอ คอมโบนั่งเดินยิง คอมโบอีหยังวะ แต่อยากเจอเขาตั้ง ice wall หลายๆชั้นมากเลยอ่ะ ผมจะลองทดสอบดูนะว่านั่งเดินยิงเนี่ย จะสามารถเจาะได้ทุก ice wall ของเขาหรือเปล่านะครับ แต่จากที่ลองเล่นมา ice wall กี่ลูกก็เอาไม่อยู่นะปืน KORD เนี่ย แต่ต้องอย่าไกลมากนะฮะ ไกลมากก็เจาะไม่ค่อยโดน ปืนระยะยิงมันค่อนข้างสั้น มันต้องเล่นระยะแบบกลางๆใกล้ๆ ใช่ไหมน้อง เป็นไง คอมโบโคตรตึง นั่งงัดหัว หัวเข่า <laughs> แล้วหมดยัง ไอ้แก๊งเมื่อกี้ แก๊งน้อนๆขอบวง เหมือนจะวิ่งกระจายไปคนละทิศคนละทาง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เฮ้ย เจอแล้วอยู่นู่น หูละไกลเกิน ออกมา ไอวอลเหรอ แตกนะ แตกนะ ยังไง ยังไง ไอวอลสู้เหรอ เอาดิ นั่งสโคปเดินยิงอ่ะ เอาดิ เอาดิ อุ๊ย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 จะสวนซะด้วย เป็นไง โคตรนิ่ง นี่ขนาดระยะยิงไกลนะครับ กระสุนนี่เกาะกลุ่มมาก คอมโบพิสดารที่ไม่เคยมีใครใช้แน่นอน หูแล้วดูวง วงหนีซะงั้น
Nope.
ดันไปแจ็คกี้ เข้าวงก่อน อ้อมซ้ายมาซ้ายมาซ้ายมา
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โอ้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  ใจเย็นๆ ขอพี่ขึ้นก่อนดีน้อง หัวแตก ขวาเจ็บ ขวาเจ็บ เดี๋ยวด้านขวาก่อน ไอวอน้อง เจอกันหน่อย แตกหนึ่ง แตกสอง เอากลับเสาทำไมอะเฮ้ย ออกมา ไอตัวข้างบนตายยังอะแจ็คกี้ อ่ะ ตายแล้ว สวย ตัวสุดท้ายแล้วนี่หว่า เดี๋ยวลองหยอด A124 ไปทักทาย
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลยและทำลายเลย
โดน ฝันดีครับน้อง โอ้โห ปืนโคตรจะนิ่ง เนี่ย ถ้าเป็นระยะกลางๆประมาณนี้นะครับ ยิงฟรีเลยนะ ปืนKORD กดนั่งแล้วก็เดิน ยิงเข้าทุกเม็ดนะครับ แต่ถ้าเกิดศัตรูสวนเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับปืน rare ที่โลกลืมนะครับ rare ทั้งปืน และก็ rare ทั้ง skin ด้วยนะฮะ เป็นไงกันบ้างครับ มีใครเล่นปืนKORD เป็นประจำกันไหม ก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยละกัน สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ